โบเตตัวนี้
โอ้ยต่างชั้นมากเลย อามาอย่างลิงนะ
แม่นอนตัวไปอ่ะ
โอ้นักท่องเที่ยวเยอะจังเลยวันนี้ โอ้ เยอะตอนไหนเลย ไม่ชอย ไม่ชอย
เรียกว่าเอานะ
เฮ้ยทำปะเนี่ยเฮ้ย
จ้าจ้าจ้า
อีอีอี ปลาลัดโคมกรามโคมกราม
ตอนน
ตอนนี้เราจะนั่งเช่า
ศาสตร์
นั่งกระเช้า
นั่งกระเช้า
ที่ไหนครับ
ที่ที่วัด
วัดเขาที่ไหนครับ
วัด วัดที่
หาดใหญ่ใช่ไหม
วัดที่หาดใหญ่
โอ
บนเขาคอ้หงส์
ดูไปดูไปข้างหลังดูไปข้างหลัง
โอ้ยสวยจังเลย โอ้ด้วยกันด้วย
เสียดายนะมันเป็นเป็นอย่างนี้นะ
อืม อันนี้ก็มันแบบเปิดนะ
มีหมอกด้วย
โบมันด้วยกันด้วยอ่ะ
อ่า
นั่น
อย่าชอบ
นู่นก็มี
อื
นั่น
ม
อะไรเปิ้ลเปิ้ล
มีน้ำเล่นด้วย
นั่น อุ้ยหมอกสวยอะ
อืม
ยินค่ะ
ถ่ายถ่าย
กลัวไหม
กลัว
ป้าจบไหม ป้าจบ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  โอ้ย
โอ้ย
โอ้หม้อข้าวเพียง
มีจางไปมั้ย
ตกใจว่ะตกใจ
โน่โน่โน่มีจางเย้
โบ โบ โบ
โอ้มีผู้โดยสาร
น้องไปที่
โอ้ยเปียก
ค้างอยู่ด้วย
นี่อ่ะ ตอนต่อไปที่
จริงๆน้องเลื่อนขึ้นมาได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ ลืมบอก บอกตอนถึงแล้วใช่ไหม
อันนั้นก็เลื่อนได้ ตัวเองก็ลงขึ้นไปไปเอารถมารับเรียน
ถึงที่หมายแล้วจ้า
ยัง
อ้าวลง
เดี๋ยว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 รอก่อนค่ะอย่าอย่าหยิบอย่ารีบ
อ่ะ ให้พี่เขาลงก่อนอ่ะเดินตามพี่เข้าไป
ค่อยๆก้าวลงไปนะ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวหลูไอ้คนหน้าลงก่อนค่ะ
อ้าวไปไปไป
เดินเลย อ๋อลงเรือ
มาไปมา
อืม
เอาไปแล้ว
เนี่ยค่ะหลังจากขึ้นกระเช้ามาแล้วข้างบนก็เป็น ที่สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ มีที่บูชาพระพรหม คนที่นั่งกระเช้ามาแล้ว ขึ้นมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมาบูชาพระพรหม ข้างบนสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวปาไปดูวิวนะ พาไปดูวิวข้างบน วันนี้ฝนตกฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจค่ะ วิวข้างล่างอะค่ะ วิวข้างล่างก็สวยค่ะแต่วันนี้ฝนตกดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ข้างบนส่วนมากจะเป็นรูปปั้นช้างนะคะ มีเยอะมากเลย มีที่จุดประทัดแค่บนด้วยนะคะ ใครบนบานอะไรได้ดั่งใจที่บนบานไว้ ก็ขึ้นมาจุดประทัดข้างบนนะคะ ที่จุดประทัด ขึ้นมาแล้วเราสามารถดูนางรำได้ด้วยนะคะ เพราะมีนางรำ ข้างบนมีที่จำหน่ายดอกไม้อะค่ะ ดอกไม้ธูปเทียน นี้ตอนนี้พวกเรากำลังรอกระเช้ามารับกลับนะคะ ดูดูหน้าคนที่มีความสุขกว่าเพื่อนค่ะ <laughs>
อุ้ย
นี้เราก็นั่งกระเช้ากลับกันแล้วนะจ๊ะ
ตัวนี้มันจะไปนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องเชื่อไหมคะ
เที่ยว
ผมกลัวไหม
ตัว
สนุกไหม
สนุกไหม
สนุกไหมคะ
ตัวนู้น
จบไหมเอ่ย
ตัว
อ๋อพี่พี่จบไหมพี่พี่
เด็ก
ชอบก็ได้
บอกว่าจบไหมคะ
โจ
<laughs> จบกัน
บอกเดี๋ยวหนูได้บ่นบุญ
ดูนี่
บอก
จ้า
บเย็นกินไปในตัวนี้ที่มันเย็นไหมเนี่ยตัว
เสียดาย ฝนลงเม็ดแล้วซึ่งกาวิวกับวิวมันเป็นหมอก
เย็นนี่ นอน
เออนี่ไง
นอน
ซึ่งกาจก
ไม่นี่มันเป็น
เดินทำไมอ่ะ
จกนี่มันเป็น เม็ดน้ำ
อืม
ถ้าไม่เป็นเม็ดน้ำมันช่วยจกมันจะวิว
วันนู้นมาเร็ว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 
ที่ไหน
สิบบ้าน
เราลงกลับกันแล้วนะจ๊ะ
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
โอ้ทางลง
สิบเก้า
โอ้ทางลงลาดชันมากเลย
ค่อยเดิน
เจ้าหน้าที่
สิบเก้า
โอ้ทางลงลาดชันมากเลย
โดนสิบยี่สิบ
ต้อง
ยี่สิบ
โอ้โปรดใช้เกียร์ต่ำใช่ไหมคะ อืมทางลง ตรงนี้เป็นอะไรป่ะเจ้าเจ้าแม่กวนอิมเหรอ
จอดตรงนี้เดินขึ้นไปไหน
โบ
จ้านี่นี่วัวบางคนเห็นไหมนี่
นอน
นี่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 ว่ามังกร
นอนโดไปอ่ะ
นี่เลยแต่นี่ นั่นไปเลยปะนุ
ปี
อืม
โอ้ช่องแม่กวนอิมนะจ๊ะ
ปีนั้นปีนั้น
เลยไม่เห็นเลย
อะไร
ว่าเออบังตัว
พวกมาคน
พ่อมันโดนตูดตูด ที่ตูดเลย ว่ามันโดนไม่
อ๋อไอ้ปกติจะมีรถมากกันมาแล้วป่ะ รถชนสัตว์เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เออ นะ เออมีรถนำเที่ยวด้วยอ่ะ
นี่ตรงนี้ เลยไม่เห็นเลยทำไมกูนี่
เลยไม่
นอนต่อไปอ่ะ
เลยไม่เห็นบังเลย
อืม
ว้าวทางลาดชันมากเลย
ยังยังอมอมอมพอดีดูเลย